สวัสดีค่ะ ปูวิศวกรจากบริษัทรับสร้างบ้าน PG HOME ราชบุรีนะคะ วันนี้ค่ะจะมีลูกค้าที่สนใจสร้างบ้านกับบริษัท PG HOME เราเข้ามาพบปู เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าลูกค้าจะชอบบ้านสไตล์ไหนค่ะ ตามปูมาเลยค่ะ และสำหรับบริษัท PG HOME เรานะคะ เราเปิดบริการมายาวนานถึง สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหาบริษัทรับสร้างบ้าน แล้วอยากได้บริษัทรับสร้างบ้านที่มีจรรยาบรรณในการทำงาน มีมาตรฐานการทำงาน มีคุณภาพในการทำงานที่สามารถตรวจสอบได้ ปูแนะนำนะคะ ให้ติดต่อเข้ามาหาปูและ PG HOME ได้เลยค่ะสำหรับใครที่สร้างบ้านกับเรานะคะ ปูรับประกันโครงสร้างให้ยาวนานถึง ยี่สิบ ปีเลยนะคะ อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปู
คุณชาลิตาเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้คุณชาลิตามีแบบบ้านที่ชอบมาบ้างหรือยังคะ
จริงๆก็มีแบบบ้านในใจอยู่นะคะคุณปูคืออยากได้บ้านสไตล์คลาสสิกอะค่ะที่แบบมีอ่าความรู้สึกอยู่แล้วอบอุ่นแล้วก็มีบ้านหลังไหนที่คุณปูอยากจะแนะนำเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ถ้าคุณชาลิตาชอบบ้านสไตล์คลาสสิกนะคะ ที่ดูน่ารักอบอุ่นเนี่ย ปูบอกเลยว่าตอนนี้มีหลังหนึ่งที่ปูกำลังจะส่งมอบนะคะสำหรับบ้านหลังนั้นนะคะ พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ตารางเมตร แล้วก็ราคาก่อสร้างค่ะ อยู่ที่เริ่มต้นประมาณ สามล้านแปดเองค่ะ ปูบอกเลยว่าสวยแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงมาได้จังหวะเลย เดี๋ยวปูพาไปดูหน้างานจริงค่ะ
คุณปูคะแล้วอย่างเงี้ยค่ะเรามีทีมวิศวกรควบคุมงานให้กับในเวลาสร้างบ้านไหมคะ
สำหรับบริษัทเรานะคะ PG HOME เรามีวิศวกรควบคุมงานให้ทุกขั้นตอนเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่งานวางผัง ตอกเสาเข็ม ตรวจเหล็ก แล้วก็ตรวจงานระบบต่างๆค่ะ ตรงนี้ลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ สำหรับบ้านที่ PG HOME สร้างอะค่ะ ปูรับประกันโครงสร้างให้ยาวนานถึง ยี่สิบ ปีเลยนะคะ แล้วก็สำหรับบริษัทเรานะคะ เราเปิดบริการมาแล้ว สิบ กว่าปีค่ะ เราไม่เคยมีประวัติทิ้งงานเลยสักหลังนะคะ เพราะฉะนั้นคุณชลิตาไว้ใจได้เลยค่ะ
แล้วพอดีเพื่อนของตาค่ะมีความสนใจที่จะสร้างบ้านที่เขาใหญ่อะค่ะไม่ทราบว่าทางบริษัทอะค่ะรับสร้างด้วยไหมคะ
ถ้าเป็นที่เขาใหญ่อะค่ะ อันนี้ปูต้องขออภัยจริงๆค่ะ คือจริงๆแล้วบริษัท PG HOME อะค่ะ เราจะรับงานก่อสร้างนะคะ อยู่ สอง โซนค่ะ สอง โซนเนี่ยก็จะมีโซนแรกนะคะ ก็คือระยะทางอะค่ะ จากบริษัทปูไปเนี่ยไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้เนี่ยปูจะรับสร้างที่ สอง ล้านขึ้นไปค่ะ แล้วก็อีกโซนนึงก็คือไกลมากไปกว่านั้น คือเรียกว่าตั้งแต่ระยะทาง หกสิบ กิโลเมตรนะคะ ไปจนไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรอะค่ะ ตรงนี้เนี่ยต้องขออนุญาตรับงานที่ ห้า ล้านขึ้นไปค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราจะควบคุมคุณภาพให้ลูกค้าค่ะ บ้านทุกหลังที่อยู่ในโซนสองอะค่ะ ตรงนี้ปูจะเอาวิศวกรแล้วก็โฟร์แมนนะคะ เข้าไปนอนประจำที่ไซต์งานเลยค่ะ เพราะฉะนั้นควบคุมคุณภาพอะไรต่างๆ เราจะดูแลได้หมดเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ระยะทางไกลเนี่ยไม่มีบวกเพิ่มนะคะ คิดราคาต่อตารางเมตรเนี่ยเท่ากับอยู่ที่ราชบุรีเลยค่ะ แต่ขอแค่หลังใหญ่ขึ้นอีกหน่อยแค่นั้นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาบ้านสไตล์คลาสสิกในราคาที่ไม่สูงมาก ปูแนะนำให้ชมคลิปนี้เป็นไอเดียได้เลยนะคะ ไปชมกันค่ะมาเริ่มต้นกันที่โครงสร้างบ้านเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ปูให้เป็นบ้านยกสูงอะค่ะขึ้นมาที่เมตรยี่สิบเลยค่ะ แล้วนอกจากตัวบ้านที่ยกสูงเมตรยี่สิบแล้วนะคะ ด้านภายในบ้านเรายังมีการออกแบบให้จากพื้นสูงสุดฝ้านะคะ สูงถึง สี่ เมตรค่ะ ตรงนี้จะทำให้ลูกค้าได้บ้านโปร่งโล่งสบาย และนอกจากนั้นแล้วนะคะ ข้อดีของฝ้าสูง มันจะทำให้เราสามารถติดไฟช่อแชนเดเลียร์สวยๆแบบนี้ได้อีกด้วยค่ะและสำหรับความพิเศษของบ้านหลังนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้ตัวโถงกลางของบ้านค่ะ ปูดีไซน์ให้มีขนาดใหญ่ถึง แปด เมตรคูณ แปด เมตรเลยนะคะ ปูจะบอกว่าช่วงสแปนกว้างขนาดนี้จำเป็นต้องมีเสาอยู่ตรงกลางนะคะ แต่ในระหว่างสร้างๆไปเนี่ยจะมาตัดออกมั่วซั่วไม่ได้นะคะ อันนี้จะต้องบอกว่ามันจะต้องมีการคำนวณโครงสร้างจากวิศวกรมาก่อนเลย ซึ่งในบ้านหลังนี้ต้องยกเครดิตให้กับวิศวกรเราเลยนะคะ เราได้มีการคำนวณโครงสร้างไว้เป็นอย่างดี ไม่ให้มีเสากลางบ้าน แล้วก็หมดห่วงเรื่องปัญหาโครงสร้างที่ลูกค้ากังวลไปได้เลยค่ะและสำหรับความพิเศษของบ้านสไตล์นี้นะคะ คือจะต้องมีความโอ่โถงโปร่งโล่ง ตัวบ้านยกสูง ฝ้าสูง แล้วโถงต้อนรับค่ะ ก็จะต้องมีขนาดใหญ่อย่างที่ปูบอกไปด้วยนะคะและส่วนงานดีไซน์ภายนอกของตัวบ้านนะคะ เริ่มตั้งแต่ด้านบนสุดของตัวบ้านเลยค่ะ เราแนะนำให้ลูกค้าใช้กระเบื้องหลังคาเป็นกระเบื้องเซรามิกแท้จากแบรนด์ เอส ซี จี ค่ะ นอกจากสวยแล้วนะคะ เรียกว่าอายุการใช้งานยังยาวนานแล้วก็สีไม่ซีดจางด้วยค่ะ และสำหรับมูดโทนของบ้านหลังนี้นะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าเป็นคนที่ไม่ชอบสีสันฉูดฉาดมากๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็เลยคุมโทนของสีบ้านหลังนี้ ให้สีหลักๆเป็นสีขาวและสีเทาค่ะ ตรงนี้จะทำให้บ้านนะคะ ดูสวยงามตรงใจลูกค้า แล้วก็เข้ากับสไตล์บ้านเป็นอย่างมากเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เราก็เลือกประตูหน้าบ้านค่ะ ให้เป็นไม้จริง โทนสีไม้จริงสำหรับบ้านหลังนี้พอใส่ออกมาแล้วก็ดูลงตัวกันสุดๆเลยค่ะ และสำหรับผนังตกแต่งภายนอกของบ้านหลังนี้นะคะ สถาปนิกเราเลือกที่จะใช้บัวปูน มาตกแต่งตามขอบหน้าต่างให้มีเส้นโค้งค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมลายเส้นต่างๆเข้าไปของตัวบ้านนะคะทำให้บ้านหลังนี้เสร็จออกมาแล้ว มีความน่ารักแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ และสำหรับเสาตกแต่งหน้าบ้านนะคะ ตัวต้นเสาค่ะ เราเลือกใช้เป็นหินจริงนะคะ ในการมากรุผนังเสาตกแต่ง เพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็ความหรูหราของตัวบ้านค่ะ และสำหรับบ้านสไตล์นี้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโคมไฟแชนเดเลียร์สวยๆ ที่โถงทางเข้าบ้านค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ นอกจากจะมีดีไซน์ภายนอกที่สวยงามแล้ว โถงขนาดใหญ่ฝ้าสูง สี่ เมตรแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้สำหรับบ้านเลยนะคะ ก็คือห้องครัวค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ลูกค้านะคะ มีการบอกปูมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะว่าอยากได้ครัวไทย เพราะว่าเป็นคนชอบทำอาหารค่ะ ปูก็เลยดีไซน์ครัวไทยขนาดใหญ่ มีเคาน์เตอร์ครัวพร้อมเสร็จสรรพอยู่ในนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเคาน์เตอร์ครัวค่ะ top ด้วยหินนะคะ ก็คือเป็นหินจริงเลยนะคะ มีความคงทนถาวรมากๆค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ตัวของผนังที่เป็นส่วนที่ติดกับเคาน์เตอร์ครัวค่ะ เราก็ได้ดีไซน์ให้มีการกรุผนังสูงสุดฝ้าเลยนะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้นะคะจะทำให้ลูกค้าเวลาใช้งานสามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ในส่วนของหน้าต่างเราก็มีดีไซน์ให้มีการใส่หน้าต่างขนาดใหญ่ไว้กระจายจุดในห้องครัวทำให้กลิ่นสามารถระบายอากาศออกไปข้างนอกนะคะ ได้อย่างสะดวกค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ตัวห้องครัวปูยังให้ลูกค้าใส่ตัวประตูนะคะ ที่กั้นระหว่างตัวครัวแล้วก็ตัวโถงรับแขกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามีครัวไทยอยู่ในบ้านแล้วกลิ่นจะฟุ้งไปที่ห้องรับแขกนะคะ ไม่มีค่ะ
คุณปูคะเนี่ยตาถูกใจแบบบ้านที่เพิ่งไปดูมามากเลยค่ะซึ่งตรงเนี้ยตาก็พร้อมที่จะเซ็นสัญญาสร้างบ้านกับทาง พี จี Home เลยค่ะแต่ตาอยากขอนิดนึงค่ะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะคะคุณตาจริงๆแล้วบริษัท พี จี Home เราอะค่ะเราไม่ค่อยได้จัดโปรโมชั่นเลยนะคะนานๆโอกาสสำคัญสำคัญนะคะเราถึงจะลงโปรโมชั่นสักครั้งหนึ่งนะคะแต่วันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเดี๋ยวปูจะดูโปรโมชั่นพิเศษให้คุณตาอีกทีหนึ่งนะคะบริษัท พี จี Home เรานะคะคุณตาเราทำงานแบบตรงไปตรงมาคือพูดง่ายๆว่าอย่างบ้านราคาสองล้านอย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่ได้บวกขึ้นไปเป็นสามล้านแล้วก็ตบลดราคาให้มันดูเยอะๆแล้วให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ส่วนลดเยอะนะอะไรแบบนี้ค่ะคือของบริษัทปูไม่ได้ทำแบบนั้นเราทำตรงไปตรงมาคิดกันตามตารางเมตรจริงค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะคะมันจะลงสื่อโซเชียลด้วยตรงนี้ปูจะบอกว่าพิเศษสำหรับคนทางบ้านนะคะก็ถ้าใครที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วบอกว่ามาจากคลิปนี้นะคะใครที่สร้างบ้านสามล้านบาทขึ้นไปเอาเป็นว่าปูพิเศษแถมแอร์ให้ไปเลยทั้งหลังเลยค่ะ
โอ้เป็นโปรที่ดีมากเลยค่ะคุณปูแต่ฝากนิดนึงนะคะช่วยดูโปรโมชั่นให้กับตาทีนะคะ
ได้เลยคุณตาเดี๋ยวของคุณตาปูดูให้พิเศษเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้ตาขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณตามากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
และสำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษนี้นะคะปูขยายระยะเวลาให้ไปเลยนะคะหนึ่งเดือนเต็มๆค่ะเรียกว่าถ้าใครมาจากคลิปนี้แล้วก็วางจองก่อน สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้แล้วก็ก่อสร้างภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะรับไปเลยค่ะแอร์ทั้งหลังเหมือนที่แจ้งไปเลยนะคะตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าของปูแถมแล้วไม่มีลดสเปคนะคะทัศนคติในการทำงานของบริษัทเราคือจริงๆแล้วงานทุกงานนะคะมันมีกำไรอยู่แล้วทุกงานนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องโกงใครค่ะ และสร้างบ้านกับ พี จี Home นะคะเรารับประกันโครงสร้างยาวนานถึง ยี่สิบ ปีมีวิศวกรตรวจควบคุมงานให้ได้คุณภาพดีทุกหลังทุกขั้นตอนเลยนะคะเราทำงานดีมีความจริงใจไม่ทิ้งงานติดต่อหาปูและ พี จี Home ได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง แปด เก้า เก้า เจ็ด เก้า สี่ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะปูลาไปก่อนรบกวนทุกคนกดติดตามแล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปูและบริษัท พี จี Home ด้วยค่ะ